สวัสดีครับ <coughs> คือตอนนี้ผมอยู่ช่วงที่แบบเอ่ออาการไม่ค่อยสบายนะครับผมก็ อาจจะเสียงเบาๆหน่อยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม เคยเล่นมาก่อนนะครับผมอ่าไปดูใน ไปในคลิปเก่านะครับไปดูในคลิปเก่าอยู่ใต้ ก็ท้ายคลิปมีมีลิงก์ลิงก์แปะนะครับผมก็สามารถไปดูได้แล้วก็ใต้คลิปก็มีเหมือนกันนะครับผมสามารถดูได้เหมือนกัน คลิปเก่าตอนนั้นตอนนั้นยังกระจอกอยู่ตอนนั้นนะครับก็แบบ เล่นกับเพื่อนนะครับผมแต่ตอนนี้ก็มาคนเดียวนะครับผม วันนี้เราจะ เล่น ตัวเดียวยาวๆเลย มาดูกันว่าเราจะเริ่มเล่นตัวอะไรดี ถ้าผมจะถามว่าผมจะเล่นตัวฝั่งอะไรก่อนล่ะก็ของมาแน่อยู่แล้วผมคนดีขนาดนี้เล่นฝั่งไวไลน์ก่อนครับผมเล่นเอ็กโตไป ตัวนี้เป็นตัวที่ผมมองว่าเป็นตัวที่โกงที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นมาและก็เล่นง่ายที่สุด เอาจริงทั้งเกมเนี้ยผมว่าง่ายสุดแหละ เผลอๆเดอะฮักยังสู้ไม่ได้ครับผม ก็ความสามารถของอิเล็กโตเนี่ยถือว่าโอเคนะครับผมสามารถแบบ นี่ถ้า skill สองเนี่ยมันจะกดแบบยิงๆอย่างเงี้ย damage มันเอาเรื่องไงครับ เอาตัวนี้ก็ได้อะ เดดพูมียูแฟกเตอร์ครับผมแต่ว่า สู้อะไรไม่ได้ เรียบร้อยครับผมผมได้ฆ่าไอรอนแมนไปที่เรียบร้อยเออแต่ว่า เอ่อ skill สองเนี่ยมันเหมือนมันจะมีหลอดตรงนี้นะครับผมก็คือแบบว่าถ้าหมดเนี่ยก็จะใช้ skill ไม่ได้นะครับ มันเหมือนกับตอนที่เราบินอะเออแต่ว่า คือ skill เหมือนมันจะโกงไปมันก็เลยต้องต้องต้อง nerf โดยการเอาอันนี้ไปให้หน่อย นี่ ความเร็วมันก็เอาเรื่องเลยนะอิเล็กโตอะ ผมได้คิวเท่าไหร่ละสี่ละโอ้โหอย่างไว อุ้ย แต่ข้อเสียคือปกติถ้าผมเล่นอะผมจะไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่ ผมก็เลยปกติอาจจะเล่นแบบ พวกเดดพูลอะไรเงี้ย แต่วันนี้ไม่ได้เล่นเดดพูลไงมันไม่มี healing factor ก็เลยแบบจะเล่นยากหน่อย นี่ ไม่นานก็ใกล้แล้วเนี่ยโอเค ไม่นานผมจะเอาเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟให้ได้นะผมเห็นว่ามันดูเล่นง่ายมากขนาดสไปเดอร์แมนในเรื่องมันยังเก่งๆสู้กับอิเล็กโตได้แบบอิเล็กโตสุดท้ายก็แพ้นะแต่ว่า มาอยู่ดีๆมันดูเก่งอะดูดิ skill สามก็จะแบบปล่อยเป็นอันนี้นะผมเป็นวงครับผม ก็คือถ้าหากว่ามีฮีโร่มายืนเนี่ย มันก็จะ โดน damage นะครับ แล้วก็ท่านี้ อันนี้จะเป็นการปล่อยบิ่งพลังครับผมบิ่งพลัง เป็นท่าที่ damage ก็ค่อนข้างจะน้อยแต่ว่าเอาไว้แบบ ศัตรูเดินเข้ามาปุ๊บแล้วเราก็แบบสมมติว่าจะใช้อาวุธระยะประชิดอย่างเดดพูลอะถ้าถือถือดาบเงี้ย เราก็สามารถที่จะเอา skill นี้นะครับผมไปเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสไปเดอร์แมนทำไมมันดีดีแล้วไม่ วิ่งไล่จับกันนะครับผม เดี๋ยวครับมันจะแบบมันจะผลักศัตรูออกไปได้ คือถ้าสมมุติมันเป็นศัตรูระยะใกล้อะไรเงี้ย ไอตัวนี้ก็คือว่าแก้ทางได้ จริงๆมันแก้ทางได้รูปแบบทุกรูปแบบเลยอะตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย สำหรับเจ้าอิเล็กโตรนะครับผม สไปเดอร์แมนนี่สไปเดอร์แมน ในเรื่องแพ้ ในนี้ชนะอย่างเงี้ยล่ะ ชนะไปในไม่กี่วินาที จากที่ผมไปดูมาเนี่ย เขาบอกว่าอิเล็กโตรจะเป็น วายร้ายที่อันตรายที่สุดของ ของสไปเดอร์แมนนะครับผม เห็นไหมครับมันมันหมดแล้วมันแบบ อยู่ยากชีวิตเนี้ยอยู่ยาก หมดปุ๊บอยู่ยากเลยชีวิต จริงๆมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากหรอกเพราะว่าหนึ่งเส้นมัน damage แรงอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เลือดผมมันไม่ไหวไง เดี๋ยวผม สิบสี่ kill ตายศูนย์สุดยอดมาก ที่หนึ่งของเซิร์ฟเขายังตายเยอะเลย ตัวปัญหาหลักๆก็ The Flash อะไรเงี้ย จริงๆ The Flash มันแก้ทางได้ทุกทุกตัวจริงๆนะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้เป็นสายสู้มันมันฆ่ายาก The Flash อะ แต่เป็นสายหนีมากกว่าสายหนีนี่คือ The Flash ได้หมดอะ ครับผม เจอ Deadpool กับ Iron Man แถวๆเนี้ยมันมีตัวอื่นๆบ้างไหม นี่ดูนะนี่มันจะวิ่งมาฆ่าเราใช่ไหมไม่ไม่ทันละเออไป ตายแล้วล่ะ ชื่ออะไรเนี่ย อู้ สู้ยากนะ Iron Man อะผมเคยไปลองเล่นมาก่อน ตัวแรกเลยมั้งที่ผมเล่นแล้วผม ผมเก่งอะไอ้เจ้า Iron Man อะ บินหนีไปแล้วครับ สู้ไม่ได้ก็บินหนีครับผม อันนี้แต่ว่ามัน skill มันแรงมากเลยนะไอ้ Iron Man อะ skill โคตรแรงเลย แบบสู้ผมไม่ได้ครับเก่งเกินอันนี้ก็อันนี้ก็แรงเหมือนกันไอ้เจ้า Green Goblin เนี่ย แต่หลักๆก็คือเลือดน้อยไปหน่อย คือแบบถ้าเป็นตัวพวกตัวเล็กๆแบบก็จะเลือดน้อยนะครับผม ซูเปอร์แมนเงี้ย คือจริงๆมันในเรื่องอะอึดนะอึดกว่า The Hulk อีก แต่เลือดมันน้อยกว่า The Hulk ในเกมเนี่ยคือแบบ ไม่ควรครับผม ก็เป็นไปแล้ว เรียบร้อยอควาแมนที่อัปเดตมาใหม่กับ The Hulk สับสูนครับด้วยอิเล็กโตรตัวเดียว เกมเนี้ยผมเห็นผมไปดูในแบบ ไปดูมานะว่าคนส่วนใหญ่เขาอยากได้อะไร ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยากได้คาเนตเฮ้ยเขาอยากได้วีนอมอะวีนอมเออ ดูวี วีนอมเข้าปุ๊บอยากได้วีนอมกันเลยทีเดียว คือถ้าคุณจะประหยัดพลังงานแบบว่าไม่ต้องบินอย่างเงี้ย เออ คุณก็สามารถกด skill หนึ่งครับผม มันจะแบบ จะ warp warp อย่างเงี้ย แฟบเออ ก็เร็วอยู่นะ ข้ามตึกได้ฟากเลยอะ อุ๊ยอุ๊ย ตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าโกงครับ ตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ย แต่มันปัญหาที่ไหนของอิเล็กโต ส่วนนี้นะครับผม น่าจะเป็นตัวที่เรียกได้ว่าทนทุกสถานการณ์จริงๆ ทอเทพเจ้าสายฟ้า เจอกับตัวที่ใช้สายฟ้า ดูดิว่าใครจะชนะ สุดท้ายแล้วทอก็แพ้ โอ้ย อุ้ยอุ้ยโหแรงแรงแมว ดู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  คือมันสู้ยากอะ ไอไอท่าเมื่อกี้ของไอรอนแมนถือว่าเป็นท่าที่แรงที่สุดของ ของไอรอนแมนเลยครับผม ตีทีครึ่งหลอด แต่กับกัปตันอเมริกาคือแทบไม่เข้าครับ แต่พอมันเปิดโล่ปุ๊บจบเลย <laughs> แต่ตอนปิดโล่นี่คืออึดมากครับ มันมันกันได้ทุกสถานการณ์ คือตีขนาดตีข้างหลังมันยังมันยังไม่เป็นไรอะ หายเอาอุ๊ย คุณคิดว่าผมคุณจะสู้ผมได้เหรอ ผมเป็นอิเล็กโต ตัวที่ในหนังอาจจะดูกระจอก ก็ไม่ได้กระจอกอะ แต่มาภาคเนี้ยผมบอกเลย ชอบมากตัวนี้ วายร้ายที่เก่งที่สุด อุ๊ย แน่แน่สวัสดีครับ ตาย กระโดดให้ผมหนึ่งทีผมฆ่าเขาตายไปเลยอะแต่เกมเนี้ยแปลกหน่อยก็คือมีฮาร์ลีควีนนะผมตรงนั้น เปิดให้ดูตีไปไปฮาร์ลีควีนครับผมไงแต่มันไม่มีโจ๊กเกอร์ครับ นี่นี่นี่อะไรเนี่ย อันนี้ระเบิด ผมก็ไม่เคยใช้ฮาร์ลีควีนเหมือนกันนะ เคยเคยกดเข้าไปดูรอบนึง แต่ก็ไม่ได้ใช้หรอก ตายก่อน เออปล่อยพลังสุดๆเฮ้ยนี่ครับผมโดนเข้าไป ไม่โดนพลัง ปัดหนึ่งทีแล้วขี้แตกกันเลยทีเดียว ข้าคืออิเล็กโตข้าจะฆ่าสไปเดอร์แมน ในเรื่องนี้อิเล็กโตตอนแรกครับผมก็เป็นแฟนคลับสไปเดอร์แมนนะ แต่เหมือนสไปเดอร์แมนจำไม่ได้ ตายเลย เออเรียบร้อย สู้กันไปสู้กันมาเฮ้ย อ๋อนี่เดศูนย์ที่สองของเซิร์ฟ เดี๋ยวที่หนึ่งก็มาครับ บอกแค่นี้ นี่ชื่ออะไรเนี่ย มาสเตอร์ ผมจะตามล่าเขาก่อน เขาเรียกนักล่าค่าหัวครับแต่มันไม่มีค่าหัวนะไอ้พวกเนี้ย แต่ไม่เป็นไร แล้วก็ได้คิว แบทแมน แบ็คแพนเตอร์ครับผม regen regen ชุบนี่หลบหลบ ใส่ เห็นปะโคตรโกงอ่ะ ดูดิเอาไปไป เดี๋ยว ตรงนี้เลยดิแปะ เฮ้ยแต่ชุดมันมันแข็งแกร่งนะแต่ แต่เลือดคือถ้าตัวเล็กแบบเนี้ย น้อยครับเลือดน้อยมากเออ แต่ถ้าเป็นเดอะฮักหรือตัวที่มันใหญ่ๆแบบเอาตรอนอะไรอย่างเงี้ย จะเลือดเยอะ ตัวที่เลือดเยอะที่สุดในเกมเท่าที่ผมไปดูมาก็จะเป็น เจ้ามัดนะตัวมัดมัดแมนอะไรนั่นแหละลืมละ มาจาก ดี ซี นะเออ แล้วก็แซนแมน มันตัวใหญ่ที่สุดแล้วของของเซิร์ฟของทั้งเกมเนี่ย ไอ้สองตัวเนี่ย นี่นี่ก็อึดแต่ ไม่ขนามือครับไออิเล็กโตมัน damage แรง ผมบอกให้ว่าอาควาแมนผมไม่แนะนำให้เล่นครับ ผมไล่เก็บเรื่อยๆเลย อีด็อกเตอร์ออกโตตบปุส โดนอีก อะไรอ่ะ พี่โดนอีกแล้วพี่ ไปอีกปัดปัดเรียบร้อยตาย สี่สามคิวแล้วยังไม่ตายด้วยเป็นไงล่ะเออ เก่งเกินครับผม เก่งเกินเบอร์ อันนี้ผมไม่ได้หลงตัวเอง ตอนผมเล่นกับเพื่อนผมอะ ตายตายอย่างเดียวเพื่อนผมน่าจะเล่นเก่ง แต่เปล่าตอนนั้นคือคอมผมแหลกเลยตอนตอนนั้นผมผมใช้แบบคอมเก่าผม ตอนที่ถ่ายคลิปอันเนี้ย ครั้งแรกอะ อี พี แรก เฮ้ยออกเกมเลยเหรอโอ้โหกลัวจัดออกเกม ตอนนั้นคอมมันเก่าๆเลยครับผมคือแบบคอมเก่ามากแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนคอมแล้วก็ คุณภาพดีขึ้นเยอะเออ ก็ยังชั่ว มีอะไรให้ผมอีกไหมเนี่ย พี่เดฟูครับผม สวัสดีครับ มันมี healing factor ไงมันก็อาจจะฆ่ายากกว่าตัวอื่นหน่อย อุ้ย เอานี้ตีไม่ได้ครับผม คือแบบถ้าคุณจะวิ่งเข้ามาตีอะ ตีอิเล็กโตคือถ้าอิเล็กโตเปิดท่านี้คือยังไงคุณ คุณก็สู้เขาไม่ได้ เรียบร้อย อุ้ยถ้าท่านี้นี่มันไม่มีไอ้นี่นะผมบอกเลยผมกดยาวๆสไปเดอร์แมนไอ้โอกิสไปเดอร์แมนกี่ศพแล้วเนี่ย ตอนนี้จะที่หนึ่งของเซิร์ฟแล้วคือแบบโอ้โหสุดยอด ผมจะไม่โมเยอะแล้วตอนเนี้ยผมคือแบบรอไปที่หนึ่งของเซิร์ฟก่อนค่อยโม พี่พี่พี่ออกตัวทำอะไรเมื่อกี้ เอาเอาหมัดต่อยอะเอาหมัดต่อย สไปเดอร์แมนโอ้สไปเดอร์แมนหมุนหมุนสามร้อยหกสิบองศาบ๊ายบายไม่ตายเออตาย เฮ้ยแต่ตัวเนี้ย คนหลายคนบอกว่าควร nerf มันมีทั้งเกาะหายตัวได้แถมยังยิงแบบโอ้โห damage เอาเรื่อง ถ้าไม่ใช่เดดพูลนี่แบบสู้แทบไม่ได้เลยนะ แต่ตอนนี้ผมผมจัดการเรียบร้อยคือคือคือมีทุกอย่างอะ ไอ้นี่มัน แทบจะครบเครื่องเลยครับผม ห้าสิบคิวแล้วอีกสามคิวโอ้อันนี้บั๊กอันนี้บั๊กกูฆ่าเลยจบ <laughs> กัปตันอเมริกาครับผม ผมเอ้ย กัปตันอเมริกาโดน โดนแบล็คแพนเตอร์ฆ่า แน่ไปทีครับพี่ ไปใส่ฟ้า เออผมก็ไม่ค่อยใช้ skill นี้หรอกมันมันไม่ได้เก่งแต่ถ้าเอา skill เนี้ย บ่อยเลย skill สองอะ เขายิงสู้ผมไม่ได้หรอกผมบอกแค่นี้ผมเล่นในคอมเขาอาจจะเล่นในโทรศัพท์ ดูจากทรงแล้ว ตึกที่สูงที่สุดในเมืองผมจะขึ้นไปบนตึกที่สูงที่สุดในเมืองนะ เอ่อตึกนี้ครับผมสูงที่สุดในเมืองแหละ มั้งนะ ผมก็ไม่รู้อะใช่แหละ สูงสุดแล้วมั้งเออเดี๋ยวดูดิ ใช่สูงสุด ตรงนี้เลยจุดนี้จุดนี้ เอ้ยข้างล่างครับผม แต่เดดพูลอะมันจะเป็นตัวที่ถึงแม้จะมี Healing Factor แต่ข้อเสียมันหลักๆเลยก็คือ มันช้าครับมันไม่มีอะไรที่มันพอจะ warp อะไรได้เลย มันช้ามาก คือถ้าผมจะเดินหาฮีโร่หรือหาตัวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่อะเราก็ไม่เดินครับเราจะบินเอาแต่เดดพูลไม่มี skill บินไง ทีเนี้ยเรียบร้อยเลย เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันคิวคิวเก่งจังอะ เฮ้ยเมื่อกี้ยังยังไอ้นี่อยู่เลย ไม่เป็นไร คิดเหรอว่า ทำอะไรข้าได้ ข้าบอกเลย นี่แหละของจริงของตึง กระโดดใส่ก็ไม่เป็นไรเฮ้ย นี่ครับตัวที่อึดอึดที่สุดในเกม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เลือดเท่ากันก็คือไอ้เจ้าแซนแมน ที่เป็นมนุษย์ทราย อือ ของของสไปเดอร์แมนเนี่ยนี่นี่ อึดและแรง โอ้ โห แต่สู้อะไรผมไม่ค่อยได้เพราะมัน ช้าดู ยิ่งเป็นตัวใหญ่ช้าใหญ่เลย ต้องรีบฆ่าครับไม่งั้นเดี๋ยวคนเราจะแบบ คิวน้อย อุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้มันเป็น skill ใหม่ที่แบบผมผมบอกเลยผมโคตรเกลียดเดี๋ยวดูหายตัวอีกแล้ว ไปเลยผมวิ่งครับวิ่ง บินดิไม่ใช่ ตัวนั้นก็บินได้อีกโอ้โหได้หมดอ่ะ นี่กินกอบลิน จะจัดการ นี่ครับพี่กินพี่กินครับ พี่กินไปไหน ไม่ไหวแล้ว พี่กินอยู่ข้างบนอุ้ยไม่โห ไม่เอาก็ได้ เอาเอาเดือมาแล้วดีพี่ พี่เกนเรียบร้อยพี่เกน พี่เกน กินหัวหลุด ในหกสิบสองคิวแล้วทำไมผมยังไม่ที่หนึ่งโอเค เดี๋ยวก็รู้ที่หนึ่งเดี๋ยวก็มารอก่อน คนไหนคือที่หนึ่งอะตอนเนี้ย เอ้าเออนี่ผมที่หนึ่งละ เรียบร้อยเอ้าเอ้าเอ้าสวัสดีครับ เรียบร้อยเอ้ยไอไออันนี้อันนี้ใครเนี่ยผมอยากจะเจอจริงๆ มันอยู่ตรงไหนของเซิร์ฟ The Flash หรือเปล่า ผมก็เลยไม่ได้ค่อยได้ฆ่า มันเป็น The Flash เนี่ยตายสูตรนี่ป่ะ The Flash ผมไม่ใช่คนละตัว ก็ฆ่าอยู่ดีครับผมก็ไม่สนหรอก เจอใครก็ฆ่าหมดอะมัน เกมมันเนาะเออก็ไม่ได้ไปฆ่าอะไรเขาในชีวิตจริง นี่ ความแมน ตายแกโอ้ย อยากเจอนั่นแหละไอ้คนที่มันเก่งๆอะ ไอ้ที่สองของเซิร์ฟอะที่ตอนแรกมันก็เป็นที่หนึ่งผมนะ ตอนนี้ผมจะเรียกมันว่าที่สองแล้วทำไมคิวมันไม่ค่อยได้เลยตอนเนี้ย ตอนแรกก็ออกมาบ่อยๆเลยนะ แต่ตอนนี้เหมือนจะหมดยุคสไปเดอร์แมนเรียบร้อย มาวิ่งมาแล้ว อันแน่ อุ้ยเดี๋ยวแฟตตาย เรียบร้อยเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันอะไรของมันก็ไม่รู้ กัปตันหรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่กรีนแอโร่เฮ้ยแบทแมนโหไม่ใช่โอ้ผิดดัก เดดพูลไล่ฆ่า นี่ครับมันอุ้ยอุ้ย ยิงสวนมันยิงสวนครับไม่ได้ละ คิดว่าแกจะยิงสวนข้าเหรอ โอ้ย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 ไอรอนแมนหรือมันจะเป็นไอรอนแมนโอ้คนละตัวเลยไม่ใช่ เข้ามาคนไหนคือฆ่าผมไม่ได้ครับผมผมผมไล่ฆ่าหมดอะ ฮัลโหล <laughs> สวัสดีจ้า ดีครับโอ้โหผมฆ่าพระเจ้าผมฆ่าโอ้โหฆ่าหมดอะ เอาไงตอนเนี้ยคือแบบตัวนี้เป็นเป็นไวร้ายที่ผมว่าเก่งที่สุดในเกมนี้แหละ ตั้งแต่เล่นมานะ ครับโอ้โหวิ่งวนวิ่งวน วิ่งวนรอบเมืองเออแล้ววิ่งชนเนี่ย ถือว่าโกงนะเดอะแฟตอะ มันวิ่งทะลุกำแพงได้แถมยังวิ่งชนคนมี damage ด้วย damage ก็แรงเอาเรื่องนะ เออเคยไปเล่นอยู่ต้องแม่นๆหน่อย แฟตเดอะแฟตมันดูอนาถจริงๆเฮ้ย ดูดิว่าตอนนี้ เฮ้ยทำไมมันเหมือน คนก็เยอะนะเออไม่ได้น้อย มีแบทแมนอีกแล้วโอ้พี่แบทแมน สงสารพี่จริง แต่มันคงไม่ใช่วันของพี่ อิเล็กโต ไม่ ข้าเป็นอิเล็กโตคนเดียวที่จะ ข้าจะต้องเป็นอิเล็กโตคนเดียว ข้าต้องไม่มีคู่แข่ง ข้าในของจริง กระโดดกระโดดเอากระโดดต่อยเอาเอาเอากระโดดต่อยใครเอา อิเล็กโตมันมาอีกแล้วเอ้ย เขาบอกเอ้ย เฮ้ยไอ้ที่สองของเซิร์ฟ เรียบร้อย ที่สองของเซิร์ฟครับตายในน้ำมือของผมเอง มันก็เล่นอิเล็กโตเหมือนกันเหรอมันจะเป็นคู่แข่งทางการตลาดผมได้ไง ผมเนี่ยแหละของจริง เฮ้ย ใครโอ้โหเต็มที่เลยตรงนั้นเลยใช่แน่นอน เกาะเหล็กมานี่ ไอ้รอนอุ้ยอุ้ย เออนี่หนึ่งทีตาย ทีเดียวทีเดียวเท่านั้น ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วระเบิดตัวไปเลยป้อง อะแน่ปืนพกโง่ๆจะสู้อะไรข้าได้ สู้ไม่ได้ อือไป เรียบร้อย โห ใช้ skill สองสะคุ้มเลย โหดจัดนี่เรียบร้อย ทอ ทอโดนใครฆ่าเมื่อกี้มันเหมือนเอาความแมนไม่รู้อะผมอาจจะฆ่าไม่ได้ก็ได้ก็คลิปกลับให้ด้วยเลยนะครับผมแล้วคอมเมนต์บอกผมด้วย หรือไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้เพราะผมก็รู้ว่าแฟนคลับผมไม่ค่อยกด เอาหรอกผมไม่มีแฟนคลับด้วยซ้ำ ถ้ามีก็คือเขาไม่เขาคงไม่พูดภาษาไทยกันบางบางคนนะ เอ้ยเออ ไม่รู้อะ หุ้ย เนี่ยมันมาอีกแล้ว อ่า อยู่นู่น ปล่อย skill ใส่กัน แล้วมัน แล้วมันมาเดือดร้อนให้ผม ให้ผมต้องสู้ ไม่ต้องเดือดร้อนข้าด้วย มันโดนแน่ skill เนี่ย เป็น skill ที่น้อยมาก damage อะ โอ้โห เฮ้ย พี่โอริกอน ไม่เอาพี่ รอดรอดรอด ผมนึกว่าผมจะปิด ปิดตำนาน เก้าสิบสอง สเต็งของผมที่แบบ ไม่เคยตาย เก้าสิบสอง คิว โอ้โห นึกว่าจะปิดตำนานแล้วเนี่ย ปิดตำนานอิเล็กโต โชว์ที่หนึ่ง เออ ไม่รู้จะตั้งชื่อยังไง ขอโทษที ผมไม่ถนัดตั้งชื่อครับ พี่พี่แมกนีโต แมกนีโตมัน มันมีดปะ มีดอีโต้อะ โอ้คนละอัน อุ้ย บัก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 พี่บักพี่บัก ผมขอไม่ใช้บินแล้ว ผมจะฟาร์ปอย่างนี้เลยครับแฟ้ว แล้วผมบอกแล้วไง อิเล็กโตมันมีแค่ผมคนเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเดียไอเดียตัวปัญหาใหญ่หลวงเลยพี่ตายก่อน อุ้ยอุ้ยมันจะสู้อ่ะอุ้ย สู้เอา เอ้า ทำไมแบทแมนมัน ในเรื่องเก่งสู้ซูเปอร์แมนได้ทำไมทีนี้มัน ตายเพราะอิเล็กโต นี่ไฟฟ้า อืมต่อไปนี้ผมจะผมจะต้อง ทดสอบแล้วว่า ไฟฟ้าเนี่ย เป็นยังไงโอ้ยสแกร์โคครับสแกร์โค เรียบร้อย อุ้ยสไปเดอร์แมนจะจะฟ้าจะจะ stun ผมครับซึ่งถ้า stun ผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะโดนสไปเดอร์แมนฆ่าได้อย่างง่ายดาย ระเบิดตัว แล้วจากนั้น skill สองแล้วตาย นี่ครับหนึ่งร้อยหนึ่ง ศูนย์ ส่วนตายก็คือศูนย์ครับผมไม่ตายสักครั้งเดียว คงจะยากครับที่จะมาล้มผมได้ อ้อผมลืมบอกไปถ้าคลิปนี้ผมตายจบจบคลิปเลยเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วมันคงไม่มีใครล้มผมได้แล้วแหละ อุ้ย จำได้ครับระเบิดมันแรงมาก อ่าแรงแรงเห็นไหมแรง เกือบตายครับผม แต่ก็สู้ไม่ได้ เฮ้ย มันโลกจากเมืองนี้ โอ้ทั้งเซิร์ฟมีมีหลายคนมากครับดูดิ โหหลายคนจัดแต่ตอนนี้ผมที่หนึ่ง เฮ้ยอะไรบินอยู่ฟอนฟ้องฟ้าเฮ้ย อิเล็กโตอีกคนผมบอกไงอิเล็กโตมีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นโอ้สองคนเลยเหรอ สองคนค่าเก็บให้หมดเลย ข้าเคยบอกเจ้าไปแล้ว อีกตัวมันมีคนเดียว ผมบอกให้ว่าอันนี้ไม่ควรเล่น มันกระจอกเฮ้ย ตัวนี้เก่งอะ จังกะนอตอะเฮ้ยหากเจ้ายังไม่สู้ข้าเออ คือตอนนี้ผมเขาเขามองว่าแบบอิเล็กโตรมันโกงเกินไปแล้วเขาเขาใช้ตามผมแน่เลยดูทรงแล้ว อะไรนี่อิเล็กโตรผมคนเดียวโอ้ยจะตายก็ฉากนี้แหละอาจจะปิดตำนานแล้วก็ได้นะครับผม คือตำนานคงจะปิดยาก ปิดประตูตำนานเฮ้ยเฮ้ยไอ้เดอะแฟตโคพี่พี่ฟิตแมนพี่ฟิตแมนไอ้นี่ด้วยมานี่เลยไอ้นี่ก็ด้วยมานี่เลยเฮ้ยจะฆ่าข้าเหรอเฮ้ยยากนะอย่าลุมเลยลุมยังไงก็ไม่ตายหรอกเออหรือมันจะตีกันเองวะเนี่ยเกมที่มันไม่มีพวกพ้องด้วยเหรอเฮ้ยเดือฮักปารถใส่ผมครับแต่เกมนี้มันคือเกมครับมันจะปารถจะปาก้อนอิฐจะปาหินจะปายานยานดาวจรวดหรืออะไรก็ตามผมปาหมดอะไม่ตายครับเฮ้ยอย่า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 ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้โหโอ้กินแอโร่โอ้สวัสดีครับตายมีกินแอโร่ไม่มีฮอกอายโอ้ยโอ้จะปิดตำนานผมแล้วจะปิดตำนานแล้วเกือบปิดตำนานครับเกือบดับแต่กลับมาได้เหลือฮักต่อยทีนี่เฮ้ยสไปเดอร์แมนก่อนเลยอะสไปเดอร์แมนอุ้ยนี่ก่อนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเป็นตัวหนึ่งที่เร็วนะแต่ว่าเร็วแบบถ้าฟ้าฟ้ามันฟ้าบยากอะมันแบบเว็บสลิงยากแต่ผมก็เคยเล่นอยู่มันก็เออมันก็เก่งนะแต่ว่าไม่เท่าตัวนี้ตัวนี้มันโอ้โห โอ พี จัดดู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 เดอะเดอะแฟตยังไม่ถึงตัวผมกดกดทีตายแล้วแหละถ้าผมตายคลิปนี้จะจบนะครับผมยังไม่ตายสักตัวอันนี้อาจจะเป็นตัวปิดตำนานผมก็ได้หรือเปล่าเฮ้ยเกือบปิดนะแต่เกือบปิดนี่นี่ไอ้นี่ไอ้คนโอ้ยไม่ไหวละอืมมานี่มานี่จะไปไหนจะไปไหนอุ้ยหายตัวได้ด้วยโลกี้หายตัวได้คือโกงครับโกงมากโกงในที่นี้คือแบบขนาดคนเล่นยังมองไม่เห็นตัวมันเลยต้องเปิดบุคคลที่หนึ่งถึงจะเห็น อะไร อะไรของคุณ อะไรของคุณนี่ ตาย อุ้ย สไปเดอร์แมน ข้าลงไปในน้ำ มองไม่เห็นข้าหรอก ชืบนี่ สวัสดี สไปเดอร์แมน อุ้ย เฮ้ย สไปเดอร์แมน เอื้อ นี่นะครับ คนที่ปิดตำนานผมที่สองของเซิร์ฟ ปัจจุบัน ปิดตำนาน อิเล็กโต